นะคะจะทำการแสดงแล้วขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ การแสดงจะเริ่มในสาม
เดี๋ยวอันนี้คือต้องกด
กดกดแล้วกดแล้ว การแสดงจะเริ่มในสามสองหนึ่งจับเวลา
ฉันมีเวทมนต์เป็นแม่มดมีฤทธิ์เหมันในนิยายจะเสกเธอให้สนใจ ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจให้ฉัน ถ้าหากเธอยังดื้อดึง
ทำขัดขืนฉันคงต้องใช้กำลัง จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อย รักนะ
ทุกคนคะ วันนี้ดอลลี่มีความลับจะมาบอกทุกคน คือจริงๆแล้วเนี่ยดอลลี่อะแอบชอบคุณริวมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณริวจะคิดยังไง ถ้าดอลลี่เป็นแม่มดนะ คงจะเสกให้คุณริวรักจนหัวปักหัวปำไปเลยล่ะค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองบาบิโลน
ว้าวจริงเหรอคะเนี่ย
ฉันนี่แหละค่ะ แม่มดตัวจริง ถ้าหากว่าพวกคุณไม่เชื่อแล้วก็ ฉันจะพาทุกคนไปทำยาเสน่ห์ด้วยกันเองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราห้อง2ทับ3กลุ่ม 5 โรงเรียน สาธิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษา ศึกษาศาสตร์ วันนี้มาพบกับการทดลองที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
Wicked Potion
ดิฉันดอลลี่หญิงสาวผู้ชื่นชอบคุณริวจากตระกูลอัศวะมากๆเลยค่ะ
ฉันแม่มดสุดท้าแห่งเมืองบาบิโลน
และฉันผู้ช่วยแม่มดรุ่นสี แต่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะคะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาปรุงยาเสน่ห์ด้วยกันค่ะ
แต่แต่แต่ก่อนจะไปปรุงยาพวกเราขอเสกอุปกรณ์ขึ้นมาก่อนนะคะ
วิงการเดียนเรดิโอซา
อุปกรณ์มาแล้ว งั้นเราไปปรุงยากันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ขั้นแรกเทน้ำแดงลงไปในหม้อปรุงยานะคะ
เทลงไปเลยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะเทน้ำสไปซ์ลงไปค่ะ แต่ขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆนะคะ นับ 3 2 1 โอ้โห นี่แหละค่ะ ยาเสน่ห์ของเรา
เอ๊ะ ว่าแต่แค่น้ำสไปซ์กับน้ำแดงเนี่ย ก็สามารถทำยาเสน่ห์ได้แล้วเหรอคะคุณแม่มด
อืมความจริงแล้วสารพวกนี้เนี่ย ไม่ใช่น้ำหวานหรอกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเฉลยได้ ขอเชิญคุณผู้กล้าใจถึงพึ่งได้ขึ้นมาร่วมทำการทดลองกับเราก่อนค่ะ
ขอเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้กล้า คุณผู้กล้าชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อปูเลครับผม
สุดยอดเลยค่ะคุณปูเล่
เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดลอง ขอให้คุณผู้กล้าสวมถุงมือเพื่อความปลอดภัยก่อนนะคะ
โห น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะคุณดอลลี่
จริงแท้แน่นอนค่ะคุณนุ่น
เอาละค่ะ รอผู้กล้าของเราสวมถุงมือเพื่อความปลอดภัยแป๊บหนึงนะคะ คุณผู้กล้าพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
เอาละค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เราจะเทของเหลวสีแดงปริมาณ 60มิลลิลิตรลงไปในบีกเกอร์
เทลงไปเลยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะเทของเหลวสีใสปริมาณ 30มิลลิลิตรลงไปในบีกเกอร์ ขอให้ทุกคน
จับตาดูดีๆนะคะ
จับตาดูดีๆนะคะ นับ 3 2 1
โอ้โห
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กล้าของเราด้วยค่ะ
ตอนนี้คุณผู้กล้าก็ได้ขึ้นมาร่วมสนุกกับเราแล้ว ต่อไปถึงเวลาแล้วค่ะที่จะต้องเฉลยว่าสารที่แม่มดใช้คืออะไรกันแน่ ขอเชิญคุณเซนและคุณตะวันค่ะ
ทุกคนครับสงสัยกันไหมครับว่าแม่มดใช้อะไรบ้างในการปรุงยาเสน่ห์ครั้งนี้ครับ คุณพอจะรู้ไหมครับ คุณตะวัน
ผมรู้ครับ เพราะแม่มดใช้ 1. ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์พบได้ทั่วไปในน้ำยาล้างแผล ไม่ใช่น้ำสไปซ์หรอกนะครับ
สองครับก็คือเลือดนั่นเองครับเหม็นคาวมากเลยนะครับ
ในการทดลองเราจะนำเลือดผสมกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ ซึ่งในเลือดจะมีเอนไซม์คาตาเลสซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์แตกตัวได้เร็วขึ้นครับ และทำให้เกิดเป็นฟองนั่นเองครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ได้นะครับ ก็จะมีน้ำครับ และแก๊สออกซิเจนนั่นเองครับ
เอ๊ะ ว่าแต่แล้วประโยชน์ของมันคืออะไรเหรอครับคุณเซน
ประโยชน์เหรอครับ แน่นอนครับคือการล้างคราบเลือดที่ติดบนเสื้อผ้าได้อย่างสะหมดจดนั่นเองครับ
หมด จด
และอย่างที่สองนะครับ คือการใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้ปฏิกิริยาเกิดได้ เร็วขึ้นนั่นเองครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยล่ะค่ะ และนี่ยาเสน่ห์ของคุณดอลลี่ค่ะ
ว้าว ขอบคุณมากค่ะคุณแม่มด
วันนี้คุณดอลลี่ก็ได้รับยาเสน่ห์จากเราไปแล้ว หวังว่ายานี้จะสามารถช่วยเธอได้ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั บ
อ่าโอเคนะคะถ่ายเวลาไป 4 นาที 58 วินาทีค่ะ อย่าสั่นค่ะ